สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องหนูเรียนรู้งานช่าง ไปเรียนกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาทราบเป้าหมายการเรียนกันก่อนนะคะ ในบทนี้เราจะมาเรียนเรื่อง หนูเรียนรู้งานช่างพื้นฐาน เรามีเป้าหมายคือ รู้จักและเลือกใช้เครื่องมืองานช่างได้อย่างเหมาะสม และก็สามารถซ่อมแซมของใช้ในบ้านได้อย่างเป็นขั้นตอนด้วยความขยันอดทนและรับผิดชอบ ค่ะ มาดูสิคะว่าเราจะมาเรียนงานช่างแบบไหนนะคะ การทำงานช่างพื้นฐาน เช่น การซ่อมแซมของใช้ของตัวเองนะคะ ต้องใช้ทักษะอะไรบ้าง นี่คือคำถามนะคะ ค่ะ มาดูงานช่างพื้นฐานนะคะ เราจะต้องเป็นงานช่างที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตนเอง มักจะเป็นงานที่ซ่อมแซมที่ไม่ซับซ้อนนะคะ เช่น การตอกตะปู ไขสกรู และก็การเลื่อยไม้ มาดูขั้นตอนการทำงานช่างนะคะ ขั้นตอนที่1คือ วิเคราะห์งานก่อนว่างานชิ้นนั้นชำรุดตรงไหน ขั้นที่2คือเรามาวางแผนการทำงานว่าจะทำลำดับขั้นไหนก่อนขั้นไหนหลังนะคะ ขั้นที่3ก็คือปฏิบัติงาน เราก็ลงมือปฏิบัติก็คือลงมือซ่อมนั่นเอง และอันดับสุดท้ายคือเราต้องมาประเมินผลงานเราด้วยว่าเราซ่อมออกมาดีหรือไม่ดีอย่างไร เราก่อนที่เราจะมาซ่อมนะคะ เราก็ต้องมารู้จักเครื่องมือพื้นฐานกันก่อน เครื่องมือช่างมีดังนี้นะคะ ชิ้นแรกก็คือเป็นเครื่องมือสำหรับตัด มีอะไรบ้าง 1. กรรไกร เอาไว้ใช้ตัดวัสดุบางๆ ต่อไปคือคัตเตอร์ รู้จักดีใช่ไหมคะ คัตเตอร์เอาไว้ตัด และเอาไว้เฉือนวัสดุที่ไม่หนามาก เลื่อยลันดา เอาไว้ตัดเลื่อยไม้นะคะ ต่อไปเลื่อยตัดเหล็ก ก็คือเป็นเลื่อยสำหรับเอาไว้ตัดโลหะ แล้วก็ท่อพลาสติกนะคะ มาดูเครื่องมือชิ้นต่อไปเลยค่ะ เครื่องมือสำหรับการตอก มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีค้อนหัวแบน เอาไว้ตอกตะปู และก็เข็มขัดรัดสายไฟนะคะ ต่อไปค้อนหงอน เอาไว้เคาะ เอาไว้ตอก ทุบวัสดุ และก็ถอนตะปู ต่อไปค้อนหัวกลม เอาไว้ตอกหมุดเหล็กนะคะ และก็เอาไว้ตีเหล็กให้เข้ารูป และก็ค้อนไม้ เอาไว้เคาะ ดัด แล้วก็ตีวัสดุ และก็โลหะผิวบางๆ มาดูชิ้นต่อไปนะคะ เครื่องมือสำหรับขันเกลียว มีอะไรบ้าง มีไขควงปากแฉก เอาไว้ไขและก็ขันสกรูหัวแฉก ไขควงปากแบน เอาไว้ไขและก็ขันสกรู ผ่าหัวนะคะ หัวผ่า และก็ประแจ เอาไว้ไขแล้วก็ขันสกรูหัวเรียบๆนะคะ ชิ้นต่อไปก็คือเครื่องมือสำหรับการเจาะนะคะ เช่น ที่เจาะกระดาษ เอาไว้เจาะกระดาษให้เป็นรูปกลมๆนะคะ เป็นรูกลมๆ ต่อไป เหล็กแหลมเจาะหนังและก็ผ้าหรือกระดาษที่ไม่หนามากนะคะ ต่อไปสว่านไฟฟ้า เอาไว้เจาะไม้ เจาะเหล็ก เจาะพลาสติก หรือเจาะคอนกรีต สำหรับสว่านไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเราจะใช้เนี่ย ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครอง และก็เรายังเด็กอยู่นะคะ ให้ผู้ปกครองเป็นคนเจาะให้ และก็สุดท้ายก็คือสว่านมือหมุนนะคะ เอาไว้เจาะรูขนาดเล็กๆ ใช้เจาะไม้นะคะ มาดูเครื่องมือต่อไป เครื่องมือสำหรับการวัดนะคะ เช่นอะไรบ้าง ตลับเมตร เอาไว้วัดระยะที่มีความยาวมาก ไม้บรรทัด เอาไว้วัดระยะที่มีความยาวไม่มาก เหล็กฉาก วัดการตั้งฉากของงาน และก็เป็นการวัดมุมด้วยนะคะ ต่อไปสายวัดค่ะ เอาไว้วัดระยะของกลมๆหรือวัดตัวเรานะคะ ต่อไปเครื่องมือสำหรับการคีบมีอะไรบ้างไปดูเลยนะคะ ก็คือคีมปากแหลม เอาไว้คีบชิ้นงานเล็กๆ และก็ตะปูหัวสั้นๆนะคะ ต่อไปคีมดัด เอาไว้ดัดลวดหรือดัดโลหะเนื้ออ่อนๆ คีมปากนกแก้ว เอาไว้ถอนตะปู ดัดหัวตะปู ดัดหัวโลหะที่แข็งๆนะคะ และก็คีมล็อก เอาไว้ล็อกน็อตนะคะ คีบน็อตหรือชิ้นงานเพื่อป้องกันไม่ให้เคลื่อนนะคะ จากที่เรารู้จากเครื่องมือไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รู้จักประโยชน์แล้ว เรามาตอบคำถามกันสักนิดนึงนะคะ มีอยู่2ข้อ คำถามก็คือ 1. เลือกเครื่องมือเครื่องใช้ได้เหมาะสมกับงาน ไม่มีและมีข้อดีอย่างไร และก็ 2. หากต้องการแขวนรูปภาพไว้ที่เสาบ้าน ควรเลือกอุปกรณ์ชนิดใด เพราะเหตุใด อันนี้ทำใส่สมุดนะคะ แล้วเรามาเจอกันในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ